ยังกายโยปัทวิงอธิเสสติสุโตอเปตวิญญาโนนิลังทางวกลิงกลังอาจิลังวกยังกายโยปัทวิงอธิเสสติสุโตอเปตวิญญาโนนิลังทางวกลิงกลังอิติสุกโตละหังวุโธมรณังจุติอิติสุกโตละหังวุโธมรณังจุติอิติสุกโตละหังวุโธมรณังจุติ ต่อไปแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาโหตุจงเป็นสุขสุขเธอจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิกาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอาตานันปริหรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพพุทธาปราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนลาขันพันธามิสัพพาโส ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งเอาหมอนที่เรานอนย้ายกลับเข้าที่ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นยืน ค่อยๆหันหน้ามาหาอาตมาแล้วค่อยเดินเข้ามาขอบ เดี๋ยวอาตมาภาพจะนับ1 ถึง 3แล้วโยมก็ก้าวเท้าขวาลงมาพร้อมทั้งเท้าซ้ายตาม1 2 3เข้าเท้าขวา เท้าซ้าย ลงมาข้างล่าง หันหน้าไปทางพระพุทธนั่งลง เอาผ้าขาวที่อยู่นั่นวางบนพาน พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนด้วย แล้วก็พนมมือไว้ ว่าตามอาตมานะ
ค่ะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรบอกไปด้วย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลับตา ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ด้วยอานุภาพ
ด้วยอานุภาพ
แห่งบุญกุศล
แห่งบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณ เย็นวันนี้
ในเย็นวันนี้
มีการถวายสังฆทาน
มีการถวายสังฆทาน
สะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
ต่ออายุ
ต่ออายุ
เสริมดวง
เสริมดวง
เสริมบารมี
เสริมบารมี
เสริมเป็นสิริมงคล
เสริมเป็นสิริมงคล
โดยการ
โดยการ
ประกอบพิธี
ประกอบพิธี
ลงไปนอนในโลง
ลงไปนอนในโลง
บัดนี้
บัดนี้
ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ขอให้
ขอให้
สมเด็จพระจารย์โต
สมเด็จพระจารย์โต
พรหมรังสี
พรหมรังสี
หลวงพ่อศรีวลี
หลวงพ่อศิวลี
ท้าวยมพบาล
ท้าวยมพบาล
ขอจงมา
ขอจงมา
ปกปักคุ้มครอง
ปกปักคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ให้มีอายุ
ให้มีอายุ
ยืนยาวนาน
ยืนยาวนาน
มีโภคสมบัติ
มีโภคสมบัติ
จะประกอบกิจการงาน
จะประกอบกิจการงาน
หรือจะทำการค้า
หรือจะทำการค้า
หรือจะทำการงาน
หรือจะทำการงาน
ขอให้เจริญเจริญ
ขอให้เจริญเจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เงินทอง
เงินทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
ปรารถนา
ปรารถนา
โชคลาภ
โชคลาภ
ก็ขอให้มี
ก็ขอให้มี
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุอนุโมทามิอานิกาพระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
กราบสวาขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบเอาละดอกไม้ธูปเทียนที่ลมทำพิธีสะเดาะเคราะห์ไปวางตรงหน้าตักหลวงปู่โตไป ตรงเท้าหลวงปู่แหละ ตรงเข่าอ่ะวางเลยจ้ะ วางเลยต่างคนต่างวางจ้ะกราบไป3 ครั้ง กราบอันนี้ลาท่าน เพราะเราทำพิธีเสร็จแล้วท่านคุ้มครองเราแล้ว
ค่ะวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณค่ะพระครูสมุทรวีรชัยวีรชัยโยมากนะคะ
เจริญพร เจริญพรจ้ะ
ขอบคุณค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือ
จ้า
ฝากสามหยิบ ก็คืออันนี้นะคะทางวัดบางนาในนะคะกำลังหาทุนการศึกษาสำหรับน้องๆที่ด้อยโอกาสทางการศึกษานะคะซึ่งทางวัดบางนาในนี่จัดทุกปีใช่ไหมคะก็คือจะให้
ที่โรงเรียนวัดบางนาในอยู่ที่ข้างๆวัดโรงเรียนเนี่ยข้างๆวัดเนี่ย
นะคะก็ ค่ะก็
จัดเป็นประจำปีให้กับทางเด็กวันเด็ก
ค่ะ อันนี้ตอนนี้เรียกได้ว่ากำลังหาทุนสำหรับปี 2554 นะคะ
มาหาทุนเด็กแล้วก็นะจ๊ะแล้วก็ของที่จะบริจาคด้วยใครจะมีบริจาคเช่นว่าของเล่นของใช้อะไรก็ได้หมด
เครื่องเขียนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รับหมด จ้า
สำหรับใครที่อยากจะบริจาคปัจจัยหรือเครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนต่างๆให้กับน้องๆที่ด้อยโอกาสก็มาเชิญชวนมาที่วัดแห่งนี้ด้วยนะคะเพราะที่นี่ก็มีแจกเป็นประจำทุกปีนะคะ
จ้า เฉพาะอาตมาเป็นผู้แจกผู้เป็นผู้รับไม่ใช่พระในวัดเพราะว่าโครงการนี้เป็นของอาตมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นโครงการของ
แต่ว่าให้พ่อหลวงพ่อเจ้าวาดเป็นประธาน จ้ะพอมอบให้มา10
อ๋อ
กว่าปีแล้วจ้ะ
อื
มอบมาแล้ว 10 ปี
ม อ๋อค่ะ
ที่แรกปีแรกๆได้ประมาณ 70-80 ทุน
ค่ะ
เริ่มไปเรื่อยๆก็ได้100 กว่าทุนขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้มีรายชื่อรายคุณอยู่ในนั้นหมดเลย
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
อาจจะมีชื่อแต่ว่าสำหรับผู้ที่บริจาคนี่จะมีรายชื่ออยู่ในนี้หมด เนี่ย
อ๋
ครับเขียนชื่อหมดเนี่ย
อ คือใครบริจาคก็จะมีรายชื่อในแฟ้มแบบนี้ด้วย
ก็ให้เขาให้นั่งให้ดู
นะคะ
จะมีรายชื่ออยู่ในนี้หมด สำหรับผู้ที่นี่เพราะชื่อนี้ก็จะไปที่โรงเรียนเขาจะได้เก็บไว้ เป็นเรียกว่าหลักฐานปีต่อปี
อ๋อ ค่ะ อ
นะปีต่อืปี
ม
จะได้อนุโมทนาส่วนบุญด้วย
ค่ะ
ทำบุญกับอะไรทุกอย่างมาทำได้ทำบุญกับเด็กนี่ได้อานิสงส์มาก
เห็นเขาบอกว่าถ้าทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาก็จะทำให้เราสติปัญญาฉลาดใช่ไหมคะแล้วเรามีการศึกษาที่สูงขึ้นด้วย
มีความรู้จ้ามีความรู้จ้า ใช่จ้าใช่จ้า
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องกล่าวขอบคุณ
จ้า
พระครูมากค่ะขอบคุณค่ะ
พระครูสมุห์เวียงชัยนะจ้าขอเจริญพรขอให้รายการของโยมจงอยู่คู่ประชาชนตลอดไป
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
จนร่ำรวยเลยนะโยมนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ทีมงานทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง จ้า ขอเจริญพร
ค่ะ
ก็เป็นอันว่ารายการนี้เป็นรายการส่งเสริม ให้กับผู้ที่ไม่เข้าใจและผู้ที่ไม่รู้จะได้รู้
ค่ะ
แต่เป็นงานสื่อ ต่อไปเรื่อยๆ ขอให้ผู้ ทีมงานทุกคนจงสมหวังนะ
ค่ะ
ขอเจริญพรจ้ะ
ขอบคุณค่ะ